สจ.สมบัติ กาญจนวัฒนาอดีตประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนายนครกิติพุทธนกรอดีตนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินกำนันไกรเปลี่ยนกลาง และทีมงานร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับชุมชนเบญจมิตรหมู่ 8 ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ครับในโอกาส วันมงคลวันขึ้นปีใหม่นะครับท่านสมบัติกาญจนวัฒนาอดีตประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาท่านนครกิติพัฒนกรอดีตนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินกำนันไกลเปลี่ยนกลางกำนันตำบลสูงเนินนะครับก็จะอวยพรพี่น้องชาวเบญจมิตรชาวสูงเนินนะครับก็ท่านสมบัติก่อนเลยกันครับ
ครับสวัสดีครับเราขออนุญาตกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พ.ศ. 2566 นะครับผมค่ายขออนุญาตกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกดวงที่พระวิญญาณท่านท้าวสุรลีนะครับบารมีของหลวงพ่อคูณแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอสูงเนินทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าไทยจีนของตำบลสูงเนินไม่ว่าจะเป็นวัดทุกวัดนะครับหลวงพ่อทุกองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนอนของอำเภอสูงเนินเรานะครับจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกๆท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สมดังความปรารถนาสิ่งไหนที่ไม่ดีขอให้มันหายไปหายไปหายไปในปี 65 นะครับ แล้วก็ปี 66 ทำอะไรก็เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งดีๆสิ่งดีๆทั้งหมดเลยนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงแล้วก็มี กำลังทรัพย์เยอะๆรวยๆกันทุกคนนะครับโชคดีปีใหม่ ครับ
ท่านนครครับ
สวัสดีครับ
ท่านนครครับ
ครับก็สวัสดีปีใหม่มิงเกลาบานะครับสำหรับพี่น้องเราชาวอำเภอสูงเนินและโดยเฉพาะชุมชนเบญจมิตรทุกคนขอบคุณนะครับที่พวกเรายังรักกันนะครับเราเชื่อมั่นเสมอว่าความรักทำให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขนะครับจงเชื่อมั่นในความรักนะครับและก็ขอให้พวกเราสามัคคีกันนะครับเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัววันนี้ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาพวกเราอยู่ที่พวกเราเคารพนะครับจงดลบันดาลให้พวกเราอุดมไปด้วยความรักความสามัคคีและประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการขอให้มีความสุขมากๆในวันปีใหม่และตลอดไปนะครับขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านกำนันไกลเปลี่ยนกลางครับก็อวยพรท่านนี้แล้วกันครับ
ครับก็ ในขึ้นปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขอนามัยนะครับและ ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ ความสุขความเจริญแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับผม
ครับผม
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ ขอให้สุขสันต์ ชื่นบานทุกคนทั่วไทย
เงินทองไหลมาเทมาขอให้เทวาคุ้มครองป้องภัย
วันนี้ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่คนละใบสองใบ ชัยโยชัยโยชัยโยร่วมกันชัยโยรับพรปีใหม่
พืชไร่ให้ใช้ได้ราคา
ชาวนาให้เขาปลาไม่ขาย
โรงงานก็ให้รุ่งเรือง
เล่นการเมืองให้ผ่านทุกสมัย
ราชการให้ขึ้น2,000
พนักงานให้เงินเดือนเหลือใช้
ค้าขายขอให้ร่ำรวย
เป็นนักมวยให้ได้แชมป์โลกสมใจ โชคดีโชคดีโชคดีขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่ สวัสดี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 วันขึ้นปีใหม่ ขอให้สุขสันต์ชื่นบานทุกคนทั่วไทย
เงินทองไหลมาเทมาขอให้เทวาคุ้มครองป้องภัย
วันนี้ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่คนละใบสองใบ ชัยโยชัยโยชัยโยร่วมกันชัยโยรับพรปีใหม่
พืชไร่ให้ใช้ได้ราคา
ชาวนาให้เขาปลาไม่ขาย
โรงงานก็ให้รุ่งเรือง
เล่นการเมืองให้ผ่านทุกสมัย
ราชการให้ขึ้น2,000
พนักงานให้เงินเดือนเหลือใช้
ค้าขายขอให้ร่ำรวย
เป็นนักมวยให้ได้แชมป์โลกสมใจ โชคดีโชคดีโชคดีขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่